ดีจ้าทุกคนคัดพริกจ้าพี่น้องจ้า กลับมาจากสวนก็มานั่งคัดต่อค่ะพี่น้องมื้ออื่นก็สิได้แพ็คพริกแต่เช้าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
엄마 토마토 해줄거? 엄마 토마토 해줄거?
นี่น้องจียงมาคัดซอยค่ะพี่น้อง นี่คัดหน่วยเนาใส่เด้อลูกเดินคัดหน่วยสวยๆนะคัดสวยๆให้พี่เขานะ
네. 엄마 장갑 엄마 장갑 잡아먹ทำไม
มาก็ทำงานนี่ไงลูก
하나 못 장갑 잡아먹?
อืม
지정ไม่มี잡아먹เลย
อืม
잡아먹 조금.
อืม คัดพริกส่งลูกค้ามื้ออื่นจ้ะพี่น้องจ้า มื้อเช้าก็สิได้แพ็คแต่เช้าค่ะ พริกก็ใกล้เบิดแล้วจ้ะพี่น้องหน่วยห่างแล้วค่ะหน่วยห่างแล้วจ้า
엄마, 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 엄마.
นี่
엄마 ไม่ชอบพริกตัวใหญ่ทำไม
ชอบสิลูก
เอ๊ะ
พริกมันทำให้เราได้ตังค์ชอบพริก
พริกตัวใหญ่
อ๋อพริกตัวใหญ่มันไม่อร่อย
뭐야? พริกจุกุน
ลูกก็ซ้อสอพี่น้องจ้า
엄마พริกจุกุน
เน่ๆอย่าเศร้าหลายมันสิหักแหมโอ้ยพริกหังบ่มีอยู่
엄마, 엄마,
หังบ่พอออเดอร์เพิ่นอยู่นี่
엄마.
อย่าเศร้าลูกมันสิหักมันสิหักพริกสิหักเน่ๆๆนี่ล่ะพี่น้องมื้อเช้าก็ไปตั้งแต่เช้าๆไปตั้งแต่8 โมงพุ่นล่ะค่ะลูกบ่ทันได้ตื่นอยู่
นี่ 괜찮아요.
นี่
근데요.
นี่ นี่เก่งมากลูกเก่งมากโอ้ช่วยมากเก่งจังเลย ไปตั้งแต่8 โมงเก็บ พริกกลับมากับมักนางขัดอะค่ะพี่น้อง
이제 지용 빨리 빨리 이제 지용
หมากมันเริ่มห่างแล้วค่ะมันเลยเก็บได้ช้าจ้ะพี่น้องจ๋า มันก็เริ่มเบิดแล้วเนาะเราก็เก็บมาตั้งแต่เดือนใดล่ะฮึ
나
เราเก็บพริกมานี่ อุ้ยหลายเดือนแล้วเด้พี่น้องพริกสวนนี่เก็บ ปลูกตั้งแต่ต้นปีอะค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกตั้งแต่ต้นปีเนาะปลูกประมาณเดือนฮะ
뭐 피아노요.
เออไม่เป็นไรค่ะชนะปลูกประมาณ
กินได้เหรอ
ได้ปลูกประมาณพฤษภาบอกค่ะพี่น้องหนูก็จำบ่ได้แล้วล่ะ หนูคนบ่จำ ได้เก็บหมดทุกมื้อเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ
มากิน ได้อยู่
ถ้าสมมติว่าตอนหน้าหนาวเราอยู่ในเฮาเราปิดเฮาสิ ถ้าพริกเฮาบ่ใหญ่มันก็ผสมเกสรบ่ได้เด้พี่น้องพริกก็บ่ได้เลยเด้ แต่ว่ามันอากาศเย็นนำค่ะ พริกแดงก็บ่มีบ่ค่อยมีแล้วล่ะจ้ะพี่น้องเพราะว่ามัน สิเบิดแล้วแหมหนูก็เก็บมาเรื่อยๆนะตั้งแต่พูดอะตั้งแต่มันออกมาเริ่มเก็บมาค่ะพี่น้อง
엄마.
อันนี้พริกแดงเฮาค่ะพริกแดงได้แค่นี้ค่ะมื้อนี้ค่ะออเดอร์เขาเจ้าสั่งไว้พอดีเลยค่ะนี่ พริกแดง สีก็สิประมาณนี้เด้ออย่าตกใจเด้อได้ไปเพราะว่าแม่ค้าส่งพริกเน่าไปให้บ่แม่นเด้อพี่น้องมันเป็นพริก พริกหน้าหนาวค่ะพี่น้องคะพริกหน้าหนาวสีมันก็สิเป็นคล้ายๆสีเปลือกมังคุดสีแบบ สีแดงซ้ำๆอะค่ะพี่น้องเพราะว่าอากาศมันบ่ได้โดนแสงแดดนะคะพี่น้องคะ คลุมแล้วคลุมอีกอะค่ะพี่น้อง บ่โดนแสงแดดค่ะ มันก็เลยเป็น แล้วก็มันก็สุกช้าค่ะพี่น้อง
엄마, 엄마, 엄마.
นี่
지금
แต่ว่าถ้าเฮามีเวลานะคะ เดี๋ยวมาคุยก่อนลูก
엄마,
เดี๋ยวแป๊บนึง ถ้าเฮามีเวลาเนาะ เก็บมาค่ะ เก็บมาสิค่ะพี่น้อง เก็บมาแล้วมาบ่มไว้มื้อหนึ่งค่ะ สีแดงแดงสวยนะคะ สีก็สีแดงสวยเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะพริก อาทิตย์นี้ก็ล็อตสุดท้ายแล้วเด้อจ้าพี่น้อง พริกค่ะพี่น้อง บ่มีแล้ว
엄마,
เบิดแล้วจ้า
엄마,
จั่งใดก็ฝากติดตามคลิปนี้เด้อค่ะ บ๊ายบาย
엄마,
ขอบคุณลูกค้าทุกคนเด้อที่สั่งพริกแม่น้องจียงจีซูไว้นะคะ มื้ออื่นก็สิเคลียร์ออเดอร์ออกให้ค่ะพี่น้องค่ะ จักสิพอบ่พอบุ ถ้าบ่พอจั่งใดแม่น้องจียงจีซูก็สิเก็บให้อีกเทื่อวันพุธเนาะค่ะเนาะ
엄마,
ส่งวันพฤหัสเด้อค่ะเด้อ
엄마, 엄마,
เพราะว่าต้องคัดมันฝรั่งอยู่
엄마 똥니,
2 มื้อจ้ะพี่น้อง
엄마 똥니,
เอามาให้มาจ้ะ คัดมันฝรั่งน่าจะได้ประมาณ 2 มื้อค่ะ ก็สิแล้วค่ะพี่น้อง
엄마, 엄마,
นะ นี่ โอ้ย ลูกก็มา มาอยู่ แม่ก็สิจบคลิปก็บ่ได้จบจักเทื่อเนี่ย ให้มาจบคลิปก่อนได้ไหม โอเค
ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย